มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิมาแบกสาวนะทุกคนนะซึ่งเราได้ไปเป็นอยู่ในสอง TikTok ทุกคนเราว่าให้เบโนหนึ่งแบกอ่านอกเกมมาสั่นเฮ้ยใจขึ้นเลยทีนี้แล้วกันเราก็ได้อ่าให้ ไอ ดี มานะทุกคนนะแล้วก็บอกว่าอ่ามาแบกขึ้นเตียงให้หอมแก้มมาแล้วโอ้โหทุกคนเห็นสำนี้ก็ใจขึ้นแล้วนะทุกคนเนาะเฮาก็บ่รีรอเลยทุกคนเนาะเอา ไอ ดี มาแล้วก็ add ไปเลยทั้งเกมทุกคนนี่ก็คือเกมเรานะทุกคนเนาะอ่าแต่ว่าเราก็ยังบ่ทันรับ add ทุกคนรอถ้าก่อนทุกคนเนาะถ้าเรารับ add ก่อนเดี๋ยวจะไปลินกับเราทุกคนอ่าบ่ฮู้ว่าสิแบกเราได้หรือบ่ทุกคนเราว่าแบกได้ให้หอมแก้มมันว่าเออ <laughs> แล้วว่าอ่าแบก ให้หอมแก้มสองที่แถมอีกหนึ่งเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าแถมนี่สิแถมอีหยังบ่ฮู้คือกันของแถมนี่เอาเฮาก็ถามมาสักพักแล้วนะทุกคนเนาะสุดท้ายเราก็ได้รับ add มาแล้วทุกคนอ่าตามแต่ซ้ำชื่อเราก็คือเราชื่อนานาเนาะทุกคนเนาะน่าจะชื่อนานานั่นแหละอ่าตามแต่แชทของเรานะแชทลินกับเราอยู่ในอ่าในคอมเมนต์นะบ่แม่นแชทเอาทุกคนเนาะคอมเมนต์อยู่ในหันเฮาตามชื่อ โอเคทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าอื้อหือสุดจัดนะครับทุกคนมันอยากเกินนะนะเอ้ยจักบาทเด้เนาะ <laughs> หยอกเด้อหยอกเด้อ อ่ะบอลีรอเลยนะทุกคนเนาะกดเขาเลยทุกคนสำหรับเกมนี้สิเป็นจะได้ทุกคนบ่ฮู้ว่าสิ อ่าชนะหรือแพ้นะทุกคนกลับไปรอติดตามเบิ่งทุกคนเนาะอ่าเมื่อมาแบกผู้สาวนี่ก็อาจจะแพ้ก็เป็นเด้อทุกคนเนาะแต่ว่าเราว่าอ่าเอาลง YouTube แน่เพิ่นว่าโอเคเลยนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จัดไปเลยตามคำขอของเราซึ่งว่าเราอยากมาอยู่สอง YouTube อ่าหรือว่าอยากลงคลิปนั่นเองทุกคนก็จัดไปเลยทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้สิโหดบ่โหดก็สิลงให้ทุกคนตามสัญญา โอเคเลยเดี๋ยวกดเข้าไปเลยนะทุกคนเนาะถือว่าเกมนี้ก็กดมาสองทุกคนโอเคนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสอง YouTube สองนี้แน่ทุกคนอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคนเนาะถือว่าคลิปนี้ก็มารอติดตามมานำกันว่าอ่าเฮาสิแบกสาวได้หรือบ่หรือสิพาสาวตกหรือใดๆก็มารอติดตามเบิ่งทุกคนอ่าแต่ว่าทีมเฮานี่ก็น่าจะจับจุลงก่อนแหละทุกคนเนาะเห็นโซ่ขึ้นแล้วสำหรับจุลงผู้นี้ก็ติดท็อปประเทศเลยนะทุกคนเนาะอ่าหลังจากนั้นเฮาก็แบนน่าจะไปแบนอ่าสร้างเออนะทุกคนเนาะเพราะว่าสร้างเออเนี่ยมัน อ่ามันจะตัด buff เฮาได้ง่ายเลยนะไปยืนอยู่ป่าแล้วตัด buff เลยได้สบายเลยทุกคนช่วงอ่ากลางๆเกมหรือ late game นี่นะ เอาแต่ว่าภายคนข้ามก็ได้เลือกก่อนทุกคนน่าจะจับคินมาทุกคนนี่โอ้โหแต่ว่าคินก็ น่าจะไปลินสงครามอยู่ไสก็บ่ฮู้ <laughs> อ่ะถือว่าเฮาก็ทีมเฮาก็จับจุลงมาทุกคนเนาะสำหรับจุลงผู้นี้ก็ลินโหดทุกคนอ่าถือว่าเราลินก็ติด top ประเทศเลยทุกคนสำหรับจุลงผู้นี้ อ่าหลังจากนั้นเฮาก็เอาออดัดกันเลยบ่แปลทุกคนว่าออดัดเฮาติด top ห้าทุกคนปกติแล้วอ่าคือตอนนั้นติด top สามนี่แหละ top สาม top สี่ทุย top สาม top สี่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าบ่ได้ลินทุกคนเพราะว่ามาช่วงที่ว่ามัน nerf นี่ก็เลยอ่าค่อนข้างที่ว่าอยากเบื่อเลยทุกคนเนาะเบื่อออดัดแหละก็เลยอ่า ติดท็อปห้าทุกคนเออมันลบ nerf nerf นะเออโอ้ผมบอกก็บ่ถูกมันจะ nerf ลงมาโอ้โหมีคนจือใช่ทุกคนเนาะถือว่ามีคนจืออ่าแต่ว่าเราว่าขอฟาร์มเอางงเลยทีนี้สิฟาร์มได้ได้ล่ะอ่าจุลงก็ฟาร์มแล้วก็เฮาก็ไปลิน offlane เออไปลินเลน อี เอ็กซ์ พี นะหลังจากนั้นก็บอกว่าอ่าให้เจ้าแท่งอ่าบ่ฟาร์มดอกอิหยังประมาณนี้เด้อเนาะสำหรับอ่าทีมเฮาแต่ว่าทีมนี้ก็บอกยากในจักหน่อยแต่คนบ่ฮู้ว่าเราสิจับตัวใดมาเห็นเอาฮาเลขึ้นมานี่โอ้ยสิไปลินแบบคลาสสิกสิไปลินแบบอ่าแรงอันนี้มันก็บ่เป็นอันนี้ขึ้นเทพหมดแล้วก็สิลินแบบ <laughs> โอ้ลินแบบแรงบอทคือเขาว่านะอ้าวหลังจากนั้นก็ว้าวุ่นเลยทีนี้เอ้ยอันนี้เราว่าของแท้เพิ่นว่ามากับเราทุกคนสำหรับผู้สาวคนนั้นต่อไป หลังจากนั้นเราก็จับฮาเล่มาทุกคนทุกคนคิดแนวใดนี่ทุกคนโหซุ่มทีมมาก็มาเจอทีมโง่ๆนั่นนี่โอ้ขอโทษเด้ออ่าที่ใส่คำหยาบนะมันอยากอันนั้นลีทุกคนไปตาอันนั้นลีนะเฮาบ่น่าจับก่อนแล้วนะทุกคนเนาะน่าจะจับลำลังดีแหละเออถ้าว่าบ่มีโลมเฮาก็จะโลมให้ก็ยังได้อยู่นะลิ้นแทงให้บ่หรือแนวใดแต่นี่ก็น่าจะเห็นอยู่เออเห็นอยู่ว่ามันมีตัวฟาร์มแล้วก็มีตัวลิ้น offlane อะนะเราก็น่าจะจับโลมมาหรือจับแทงจับตัวใดก็ได้นะที่ว่ามาโลมอะนะอันนี้จับเซเบอร์มาเกินน่าจะอ่ามาโซ่บ่เลยนะใดแต่ว่าสำหรับอ่าน้องนานาหรือผู้สาวบ่ฮู้ว่าเป็นน้องหรือเป็นเอื้อยก็บ่ฮู้นะแต่ว่าใส่คำที่ว่าอ่าม่วนๆได้จักหน่อยอ่าก็เอิ้นน้องนานาซะเราก็อยู่อ่าเมืองอันนี้เนาะทุกคนเนาะตามแต่เบิ่งอยู่ในตำแหน่งที่เราติด top ทุกคนนานาของเรา แต่ว่าคนก็ซื้อนานาอีกแถมมาลินนานาอีกโอ้โหนานาทั้งสองเลยอ่าเราอยู่เมืองไซเสถาน่าจะไซเสถาเนาะทุกคนเนาะถ้าอ่านบ่ผิดหลังจากนั้นก็ขึ้นมายืนกับโรเจอร์ทุกคนว่าสิมาตัดคลิปทุกคนอ้าวจังหวะโรเจอร์มันก็เห็นทันทุกคนจังหวะเนี่ยไปทุบบาทนึงทุกคนเนาะบ่แตกซะทุกคนเนาะได้แต่ตัวเดียวสุดท้ายโรเจอร์ใส่โอ้โหบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบทุกคนโรเจอร์แม่งโคตรแฮงทุกคนแต่ที่ดีจบเลยทุกคนก็คืออ่าเซเบอร์บ่ได้ออกโลมไปสวยว่ามันยังสามจับเซเบอร์มามายืนเรียน อี เอ็กซ์ พี มาแทนออดัสชิบหายเลยเฮาก็บ่ฮู้สิว่าเลยหลังจากนั้นเฮาก็ว่าฮ่าฮ่าฮ่าบ่เกินนะว่าก็บ่จักสิว่าแล้วนะก็มีแต่พิมพ์ไปซ้ำนี่ทุกคนอ่าเพราะว่าออดัสมันต้องเก็บ stack มันสิคิดว่าคือตัวละครอื่นน่ะนะเฮาบ่จับมาก็ดีละถ้าจับนำหลังหรือจับตัวอื่นมาก็ยังดีนะแต่นี่บ่ได้ stack ก็คือจบเลยอีกอย่างอ่าออดัสมันก็ได้ nerf ลง nerf damage ลงแถมบ่ได้ stack อีกโอ้แจบเลยทีนี้หลังจากนั้นเฮาก็ได้พิมพ์ไปเว้ากันหลายเติมมาแล้วอ่าแต่เราก็บ่ฟังเลยชิบหายเลยทุกคนเนาะเกมนี้เอ้าเกมนี้ชนะก็แปลกเลยทุกคนเนาะก็มารอติดตามเบิ่งสิเป็นจังได๋ทุกคนเนาะของการแบกสาวโอ้โหเอาผู้สาวมาก็สิฟ้าตกโอ้ยเกินไปหัวนะ <laughs> ชิบหายแล้วนะแนวนี้เอาทุกคนบ่อะไรอย่าหาทุกคนมาเบิ่งกันเลยอ่ะมันยืนวาร์ปซะอีกโอ้ยเนาะมันอย่าเกินนี่ยังมาแอคเซยอยู่ <laughs> เหมือนเถครับด็อกเตอร์โอ้ยเนาะอ่ะหลังจากนั้นก็มาจมกันเราเนี่ยจักหน่อยอ่ะ บ่จับมาก็ดีแล้วเฮาว่าเออแต่ว่าพิมพ์ผิดเนาะว่าบ่จบเอ่อปกติแล้วเฮาสิว่า อ่าบ่จับมาก็ดีแล้วออดัสนี่นะจับออดัสมาก็บ่ได้สแต็กเพราะว่ามีตัวมาแย่งในนี่นะมันบ่เกิดอยู่แล้ว อ่าหลังจากนั้นเราก็ยืนซึ่งอยู่จักหน่อยบ่เห็นพิมพ์มาเลย หลังจากนั้นว่ามันต้องเก็บสแต็กเนาะอธิบายให้เราฟังนะให้เราเข้าใจบางทีเราโง่เออเพราะว่าลิ้นเกมไปนี่แหละบางทีเขาบ่ได้จับออดัสมาโง่ก็เป็นได้เขาบ่เคยลิ้นออดัสจักเทื่อนะว่าออดัสมันต้องเฮ็ดแนวใดแน่ เอาขอโทษที่ว่าต้องใส่คำแบบนี้นะเอาหลังจากนั้นโรเจอร์ก็ใส่มายุ้มหนาแล้วจะสองสิบบาทเขาไปถูกปานนึงสุดท้ายแล้วจิลงก็ได้สปีดมาเรียบร้อยเดี๋ยวถือว่าเก็บไปได้ทุกคนเอา ตีทองต่อเลยจังหวะนี้ทุกคนเนาะเลเวลก็เลเวลสามหมู่ได้สี่หมดแล้วเลเวลสามอยู่ เอาจังหวะนี้ก็มาตัดคลิปเลยทุกคนเนาะอ่ะตัดเลยเพื่อได้สแต็กของเราก็ถูกไปสองบาททุกคนสุดท้ายแล้วก็อ่ากูสิออนมาเสียบเฮาเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะถือว่าเฮาก็บ่รอดไป เอาตัดมาจังหวะนี้เพิ่นว่ามาเล่นกูเพื่อเออเพื่อแล้วก็จะถามจะคืนว่าเพื่อจำมาเพื่อ โอ้ยหมอนี่เว้ายากอะลีเอ้าหลังจากอธิบายเพิ่นฟังแน่ว่าอ่าเจ้าเป็นคนจับน้ำหลังค่อนข้างที่ว่าน่าจะจับ อ่าเป็นโล่มบ่หรือจับมาเป็นอันนี้เฮ้ยๆได้แต่พิมพ์ <laughs> ทีมเฮานี่ก็ใส่อยู่จังหวะนี้แซ่เขามาอยู่ในเลยว่านี่จังหวะนี้ได้ไผสิได้นี่เฮ้ยเฮาได้คิวไปเสย โอ้โหทุกคน <laughs> เอาเฮาเว้าไปหัวใส่แล้วทำอีเหลืองแล้ว อ๋อเราน่าจะจับเป็น อ่าตัวซัพพอร์ตบ่หรือใดๆนะหรือในอันน่ะก็ยังดีนะทุกคนเพราะว่ามันช่วยโลมมันยังจักอย่างนี่ก็ยังดีนะอันนี้เรียบร้อยเอ้ยยังยังยัง <laughs> บ่แตกเลยทุกคนโอ้โหถือว่าเฮาก็ยังดวงแข็งอยู่ทุกคนยังบ่ทันตายจักเทื่อ อ้าวบ่แม่นว่าบ่ทันตายจักเทื่อนะปกติแล้วตะกี้นี่น่าจะบ่รอดแต่ว่ามันก็รอดมาได้เอ้ามาจังหวะนี้ทุกคน จัดกันเลยทุกคนสำหรับแทงคาตุกัดทุบไปบาทนึงทุบไปเทื่อสองเราเปิดแก่แค่แลนนี้ก่อนทุกคนเนาะเดี๋ยวแก่แค่จะจะถอดนะทุบไปเทื่อที่สามเรียบร้อยทุกคนถือว่าเฮาลาดไปได้นะ อ่ะตอนนี้เราก็ได้สองคิวไปเลยทุกคนเนาะถามว่าเฮาไปยืนเล่นเกมนี้นี่โอ้โหบอกเลยว่าเกิดแน่นอนทุกคนเนาะเกิดง่ายๆสบายเลยแหละอ่าเพราะว่าบ่มีตัวไปกดเลนเฮานะแต่ว่าบ่มีเซเบอร์ไปยืนหาเลนแทนเฮาแต่ว่าเกมนี้ก็ไปได้สวยเลยทุกคนเนาะสำหรับสกอร์ก็หกหกตอนนี้ก็ถือว่าบ่ทันมีไผได้เปรียบไผทุกคนยังว่ายังสูสีอยู่อ่าแต่ว่าเฮาเสียเปรียบมันว่าสแต็กเฮาบ่ได้นี่แหละอ่าจังหวะนี้แทรกเข้าไปอยู่นี่บ่เอ้ยจังหวะนี้มันแล่นลัดเลยโอ้โหบ่ทันทุกคนแต่ว่าจุลงเฮาเก็บไปบอกเลยว่าจุลงคนนี้ลิ้นโหดเนาะทุกคนเนาะถือว่าเราก็ลิ้นตึงเอามาจังหวะนี้บ่น่ารอดคือเก่าทุกคนสิอ่อนแม่งแห้งทุกคนสำหรับกูสิอ่อนโอ้เกินไปเอามาจังหวะนี้เครื่องเขาก็บ่ทันได้จักสิ้นแต่ทุกคนเนาะเดี๋ยวเปิดอันตีบินก็ไปเลยโรเจอร์เฮ้ยแต่ว่าจุลงเขาก็ยืนรักอยู่โอ้โหเราคิดว่าเฮาสิเอาเลยได้จุลงจังหวะนี้โรเจอร์ยืนคนเดียวน่าจะยืนบ่ไหวทุกคนเพราะว่าเขามาสามตัวเลยถ้าเซเบอร์ยกเกินหนึ่งขึ้นน่าจะเรียบร้อยเลยสุดท้ายแล้วก็หนีไปเฮาก็ได้ป้อมหนึ่งไปนะทุกคนเนาะอ่าหลังจากนั้นเดี๋ยวลงไปเติมอ่าเตาก่อนทุกคนเนาะเพราะว่าทีมเขาจะมาเอาเตาจังหวะนี้พี่เกิดมากกับบ่ถูกซ้ำเฮาว่าสิเขามาลัดเตาทุบไปสองบาทก็บ่แตกใส่เตาโอ้โหยังน้อยเดียวเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กูซิออนเก็บไปอีกทุกคนเฮาตายสามครั้งนี่ก็มีแต่กูซิออนขาทั้งสามเลยเอ้ยแต่ว่าจุลงว่าเกมหน้าออดัสเพิ่นว่า อ่าเก็บหน้าก็เก็บหน้าหวังว่าสิบ่เจอทีมแบบนี้อีกเนาะทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้ก็บอกเลยว่าอ่าจับมาว่าสิได้ทีมดีๆนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาซุ่มเจอแบบโอ้โหลิ้นบ่เป็นเลยทุกคนเนาะขึ้นเทพขึ้นมาล้าๆบ่ขึ้นมาได้ๆขึ้นมาแบบฟลุกๆเลยได้ๆนะหลังจากนั้นก็พิมพ์บอกไปว่าอ่าหวังว่าสิบ่เจอแบบนี้อีกอ่าเจอแบบลิ้นโง่ๆแบบนี้หั้นนะอ่าถ้าว่าจับไปตำแหน่งนี่โอ้มันเกิดอยู่แล้วลิ้นนี่นะเกมนี้มันก็กดได้ง่ายอยู่เขาก็บ่ได้โหดปานนั้นอ่าแต่ว่าลิ้นแบบนี้เขาก็ยังอ่ามีโอกาสได้ฆ่าอยู่ เอาหลังจากนั้นก็ ผู้สาวเพิ่นก็ว่าโลมก็บ่ออกอิหยังนี่แหละอ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยืนเล่นคนเดียวบ่อยู่เลยทุกคนก็สิอ้อนเข้ามาอ่าโรเจอร์เขามาควักควักเรียบร้อยเลยเฮ้ยแม่นคนลิ้นอยู่วะโอ้โหมันอยากแห้งได้คำนี้ทุกคน <laughs> แต่ว่าเราก็น่าจะหูซึกผิดเต็มๆแหละเราก็บ่เห็นตอบโต้อิหยังเอาบ่ว่าระยะห่างทุกคนเอาเปิดอันตีขึ้นมาเลยจังหวะนี้ทุกคนว่าสิเปิดอันตีกวดแมปซื่อๆแต่ว่าเห็นโรเจอร์มายืนกดอยู่ทุกคนอ่าแล้วน่าจะมากดเฮานะทุกคนบ่ให้เฮาเกิดทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วจุลงเฮาก็อ่าบินไปจีมใส่นำกันเลยเรียบร้อยเลยทุกคนเฮ้ยยอมเด้อซูมได้ควายแบบนี้โอ้มันเกินเกินไปโหนะทุกคนโอ้โห อ่าแล้วน่าจะหูซึกแล้วพ่อแล้วแหละทีมเอ้ยอย่าฝ่าด่าแล้วไร <laughs> เอาเดี๋ยวอ่าเกมนี้แพ้ไปกะเดี๋ยวรอติดตามเกมหน้านะทุกคนบางทีอาจจะบ่ได้ซุ่มมาเจอควายแบบนี้ทุกคนเอาแต่ว่าเกมแรกเขาก็มาเจอแบบนี้อีกเดี๋ยวขอเก็บสแต็กกันก่อนใจเย็นๆก่อนอ่าเพราะว่ามาช่วงกลางๆเกมเขาก็ดินสบายอยู่อ่าเพราะว่าต้นเกมเขาอาจจะบ่เกิดและยอมรับแล้วว่าบ่เกิดเลยเพราะว่ามีอ่าบ่ได้สแต็กเลยนะสำหรับออดัสนี่มันต้องดินเก็บสแต็กหลายๆคนที่ว่าดินเขาอาจจะฮู้แต่ว่าเขาอาจจะบ่ฮู้นะทุกคนสำหรับคนนี้แล้วอาจจะโง่หรือว่าแนวใดจังหวะนี้ทีมเขาก็เอาหลอดเลยทุกคนนะจังหวะนี้เรียบร้อยเลยบ่ฮู้ว่าสิจบตอนนี้หรือแนวใดตอนนี้ก็สิบนาทีเองเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นก็มาดักปลาถาก่อนทุกคนนะบางทีอาจจะมีตัวผ่านมาตอนนี้ตอนนี้เครื่องเขาก็ได้อ่าพอๆที่จะทุบสองบาทแตกแล้วต้นถ้าเป็นอ่านักยิงหรือว่าเป็นเวทนะทุกคนเนาะภายของข้ามเฮาน่าจะทุบสองมัดนี่ก็เกือบจะแตกหรือแนวใดนี่ก็น่าจะแตกนะมั่นใจว่าแตกสองมัด หลังจากนั้นนานาก็กวดปลาหรือว่าอันนั้นให้อ้าวมายืนอยู่นานาน้องนานานั่นเองนะคนโอ้โหคนก็ลินซื้อนานาแล้วก็ลินตัวละครนานาอีกเอามาจังหวะนี้ทุกคนว่าสิพลิกเกอร์ใส่อันนั้นได้ทุกคนเนาะแฟนเฮาว่าสิเอาเวทแต่ว่าสุดท้ายมาทุกคนโอ้โหไปถืออันนี้ทุกคนเนาะถ้าว่า อ่าตัวนั้นบ่เอากอมาทุกคนนักยิงภายคนขามบ่เอากอมานี่ก็น่าจะเรียบร้อยนะทุกคนเนาะสลับคาถาทุกคนแต่ว่าเราเอากอมาเอาแต่ว่าทีมเฮาก็มาจังหวะนี้ก็ไล่ขึ้นบีขึ้นทุกคนแต่ว่าเคลียร์หลอดไปได้ทุกคนน่าจะบ่จบนะทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้เอาถือว่าจุลงเฮาก็ลินเอาการอยู่ทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้มาตอนนี้เฮาก็เกิดทันทุกคนถือว่าทีมเฮาก็เคลียร์หลอดเคลียร์หยังได้อยู่ทุกคนเนาะอ่าถือว่าเฮายังมีชีวิตอยู่ต่ออยู่ยังบ่ทัน อ่าจบได้ทุกคนสำหรับภายของการยังบ่ทันจบเฮาได้นะความหมายจังหวะนี้ทีมเฮาก็ยังเคลียร์หลอดเคลียร์คลิปตัวเออเคลียร์หลอดเหี้ยยังว่าคลิปมันเออหลอดเคลียร์แล้วยังแต่คลิปเออโอ้ พากย์เกมโดนหลายทุกคนบ่ได้พากย์ก็จะเออๆทุกคนเนาะเพราะว่าบ่สบายในทุกคนเนาะ เว้าก็อาจจะบ่ม่วนเด้อทุกคนเนาะอย่าลืมกดติดตามมาแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้การเว้ากันว่านี่อาจจะบ่เลือนบ่ไหลก็ขอโทษขออภัยมายังณที่นี้ทุกคนสำหรับอ่า เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งนะทุกคนเนาะถือว่ากดติดตามแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ทุกคนอ่าเฮ็ดคลิปนี่ก็เมื่อยทุกคนบ่ได้เฮ็ดคลิปฟรีๆนี่หลายคนว่าอ่าเฮ็ดคลิปแบบนั้นแบบนี้ก็สิพยายามเฮ็ดให้เนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเราก็เคลียร์คลิปเก็บ stack ก่อนถือว่ามีโอกาสเก็บ stack ช่วง late game กลางๆเกมเลยทุกคนอ่าถ้าเรายื้อเกมมาฮอด late game นี่โอ้โหมีหวังว่าเฮาชนะอยู่แล้วทุกคน แต่นี่บ่ฮู้ว่าเราสิอ่าจบเลยบ่หรือใดหลังจากนั้นก็ขึ้นมาเคลียร์คลิปแล้วก็กลับบ้านนะทุกคนเนาะถือว่าอ่าเรามาคนเดียวแล่นบ่ทันเฮาอยู่แล้วทุกคนเฮาแล่นไวกว่าจังหวะนี้เขาก็เอาหลอดมาอีกคือเก่าทุกคนเอามาเบิ่งนำกันจังหวะนี้เฮาสิเคลียร์หลอดได้หรือบ่หรือทีมเขาอาจจะมาจังหวะนี้ฟิกเกอร์มาเรียบร้อยทุกคนโอ้โหมัดเดียวกับบ้านนี่ทุกคนเฮาก็มีโอกาสได้เก็บ stack ไปตะกี้นี่แหละมาจังหวะนี้เปิด ulti บินเข้าไปเลยทุกคนจังหวะนี้นักยิงมันน่าจะบ่รอดเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้เวทมันบ่หรือได้ขออีกมัดหนึงโอ้โหบ่ได้ทุกคนคิดว่าเฮาจะทุบไปแล้วตะกี้นี่ถือว่ายังแต่แทงคาโตกัสตัวเดียวทุกคนสำหรับภายคนขามจังหวะนี้จุลงขึ้นไปเทิงแล้วน่าจะจบได้หรือบ่ได้ทุกคนจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามาออกก็ทุกคนเน้นกันเวทอย่างเดียวเลยเพราะว่าเวทไปค่อนข้างเนี่ยมันแห้งนะอ่านักยิงมันก็แห้งอยู่แต่ว่าบ่ออกก็กันนักยิงดอกเนาะออกกันเวทก่อนว่าแทงคาโตกัสมันก็แห้งนะเอาจังหวะนี้ดันคลิปดันเล่นขึ้นไปเลยทุกคนอ้าวมาเบิ่งกันจังหวะนี้เขาสิจบได้เลยหรือบ่หรือได้ทุกคนจังหวะนี้ยังแต่อ่าตัวเดียวทุกคนภายคนขาบทุกคนจังหวะนี้โอ้โหทุกคนบ่ว่าสิว่าเฮาสิจบได้หรือได้นี่จังหวะนี้ผ่านมาสิบห้านาทีเองทุกคนเอาจังหวะนี้ได้โอ้โหบ่ทันทุกคนถือว่าเซเบอร์เพิ่นว่าบ่ทันเพิ่นว่าโอ้โหน่าเสียดายไปเอาเดี๋ยวรอโอกาสหน้าจังหวะนี้ทุกคนเนาะเปิด ulti บินขึ้นไปเลยทุกคนเนาะมา late game แล้วจังหวะทุบไปมาหนึ่งมาที่สองเรียบร้อยทุกคนโอ้โหขนาดมาเกิดท้ายเกมแล้วนี่ทุกคนเนาะมันจะเกินดีจังหวะนี้ขนาดจะหลอดอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าเฮาออกกอกันเวททุกคนนี่สังเกตลงมาคาตุกัดดงใส่เฮาตะกี้นี่เฮาเลือดบ่ลงเลยเอามาจังหวะนี้ทุกคนเนาะขึ้นมาเทิงเลยเพื่อนขึ้นมาเลยเพื่อนมาจบเลยนี่เพราะว่าภายคนขาดมันยังบ่ทันเกิดนะ เอาจังหวะจะได้ทีมเฮาเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวเขาไปนี่น่าจะเอาบ่อยู่ดอกเพราะว่าเฮายังเหลือหาคนเลยอีกอย่างเราก็ยังแต่สองตัวนั่นเองเอามาจังหวะนี้เพิ่นก็เอาจุลงทุกคนเข้ามาเลยเพื่อนไล่ล่าอีน้อยๆอันนั้นนะอีผมสองอันนั้นนะยิงเลยอย่างเดียวจังหวะนี้จะได้ขออีกมัดหนึ่งนะป้อมนะเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าจบมาได้ทุกคนโอ้โหน่าจะไปทวงสัญญาตามที่อันนั้น <laughs> เฮ้ยหยอกหยอกทุกคนโอ้โหถือว่าบ่ได้พาสาวตกได้ทุกคนเกมนี้ถือว่ายังพาสาวขึ้นได้อยู่ทุกคนโอ้โหทุกคนเนาะเป็นไปได้ทุกคนอ่าถือว่าเฮาก็ยังมีมานอยู่ทุกคนเนาะบ่ได้ เอ็ม วี พี ก็ตามแต่ว่าเกมนี้เฮาก็ยังมีโอกาสได้จบย้อนเฮาอยู่ทุกคนนะตะกี้นี่เฮาเข้าไปทุบได้ทุกคนตะกี้นี่จึงแตกทุกคนทุบไปสองบาทเกือบแตกเลยแล้วก็ไล่ๆยิงอีกก็มีแต่เรียบร้อยเลยเอาทุกคนเดี๋ยวมาต่อเกมที่สองเลยนะทุกคนเนาะหวังว่าเกมที่สองนี่สิบ่มาเจออ่าข่วยในนี่อีกทุกคนเนาะ <laughs> ข่วยคือตะกี้เนี่ยนะทีมแบบโอ้โหบ่จักหน้าจักหลังเลยมาจังหวะนี้เฮาก็เอาจุลงเข้ามาทุกคนจุลงตะกี้นี่แหละจุลงลีดโหดอะนะอ่าลิ้นติดท็อปประเทศอะนะก็โหดโหดบ่โหดก็พอใช้ได้อยู่ทุกคนถือว่าเราลิ้นก็อ่าเป็นตำแหน่งแบบอืมเฮาฮู้หน้าที่ของเราเองนะ มาจังหวะนี้ทุกคนกดเข้ามาเลยทุกคนบ่ต้องลีลาทุกคนบ่ต้องเว้าหลายแย่ห่างทุกคนสำหรับเกมนี้ อ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันก่อนทุกคนว่าทีมนี้ก็ยังแบนอยู่ทุกคนเนาะถือว่าทีมเฮาก็แบนมานทิตแล้วก็แบนอ่าซางเออไปทุกคนจังหวะนี้บอกแบนอ่าฮารีทุกคนแต่ว่าเฮาบ่ได้แบนนะทุกคนเนาะเกมนี้ยังเครียดอยู่นะอ้าวจังหวะนี้เฮาก็มาโซ่ทามาสเนี่ยทุกคนว่าสิจับทามาสไปเกมนี้ทุกคนอ่าทามาสนี่กินติดโนหนึ่งทุกคนติดท็อปหนึ่งเลยทุกคนเนาะแข่งอัตตปือเฮาอ่าแต่ว่าสำหรับออดัสบ่ได้ลินทุกคนจะ nerf ลงมาอยู่โนหาทุกคนเพราะว่ามันดินหน้าเมนมันได้ nerf ลงได้นะกับการที่ว่าเปื่อแหละที่ว่าจับมามันเลยอ่า nerf ไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเฮาก็น่าจะเป็นโลมคือเก่าทุกคนอ่าเพราะว่าปากิโตก็จับมาปลาแล้วก็ อ่าจุลงก็ได้จับ มาลินเป็น อี พี นะทุกคนเนาะถือว่าเฮาก็ได้จับฟังโก้มาแก้ไขทุกคนสังเกตเมื่อกี้นี่บ่เชื่อย้อนคลิปไปเบิ่งก็ได้สำหรับฟังโก้เฮาลินหนึ่งเมตรเองทุกคนโอ้แม่งเกินไปแต่ว่า เอ็ม เอ็ม นี่เฮาก็เอามาผิดอีกแต่ว่า เอ็ม เอ็ม กับ เอ็ม เอ็ม เดิมๆนะ เอ็ม เอ็ม ที่ว่าเขาให้มาแล้วนะทุกคนเฮาบ่ได้อันนี้เลยทุกคนสำหรับ เอ็ม เอ็ม เอ้าถือว่าก็มาจัดกันเลยทุกคนสำหรับฟังโก้เฮาทุกคนถือว่าครั้งแรกบ่ที่ว่าเฮาจะมาลินนี่ทุกคนเนาะครั้งแรกก็ว่าได้ทุกคนถือว่าเมตที่สองของเฮานะอ่ะบอกง่ายๆก็คือ damage ที่สองของเฮาเออ damage เหี้ยยังวะเมตที่สองของเฮาทุกคนเดี๋ยวมาออกโลมก่อนเดี๋ยวมาป่วนเขาตัวเนาะเห็นแต่เขาลินเขาป่วนนะนะเฮาก็มาลองป่วนเบิ่งแหน่จักบาทจังหวะนี้ถือว่าอันฟามันฟาร์มนะทุกคนเดี๋ยวมาขอดึงบัฟในหน้าจักบาทแต่ว่าแทงตัวนี้ก็อุ้ยเนาะมึงจะได้ว่าหลายลวงเอาดึงออกมาจังหวะนี้โอ้โหมันอยู่ทุกคนแต่ว่าบ่ได้ถือบัฟทุกคนโอ้น่าเสียดายทุกคนถ้าถือบัฟนี่ก็น่าจะหลีใหม่เฮ้ยโบดีว่า เอฟ ซี เด้ออ่าเบโนหนึ่งอ้าวขนาดลินฟรังโก้ก็ยังมีคนจืออยู่บ่นี่ <laughs> หลังจากนั้นก็ตอบไปว่าอ่าตัวปลอมนะทุกคนเนาะเพราะว่าตัวจริงเนี่ยเขาจะบ่ลินดอกฟรังโก้นะความหมายของเขาถือว่าหยอกเราไปทุกคนอ่าเพื่อเป็นการอ่าสร้างสีสันม่วนซื่นทุกคนอ่าเดี๋ยวมากวดปลาก่อนดึงเข้าไปโอ้ถ้ามามานี่ก็น่าจะเรียบร้อยทุกคนตะกี้นี่ดึงเข้ามาในป้อมแต่ว่าบ่มานะทุกคนนะเดี๋ยวขึ้นไปโซนนักยิงก่อนจังหวะนี้นักยิงก็คือน้องนานาเพิ่นเนาะทุกคนเนาะที่ว่าได้จับนักยิงมาลิน อ่าบ่ฮู้ว่าเราเป็นเอื้อยเป็นหยังก็ขอเอิ้นน้องไปก่อนซะน่าจะรุ่นเดียวกันหรือจั่งใดนี่แหละแต่ว่าก็อื้อหุ่นโคตรเซ็กซี่ทุกคนเอ้ย <laughs> หยอกๆทุกคนอ่าเพราะว่าไอ้เบโนหนึ่งเป็นคนตลกนะเออบ่ได้ลามกเด้อทุกคนเด้อ มาจังหวะนี้เดี๋ยวมาโซนเดี๋ยวสิดึงบักแอลให้นะ ถือว่าเบโนหนึ่งนี่ก็บ่มานทุกคนดึงไปจังได๋ก็เว้าเว้าไปอย่างนั้นนี่นะอ่าจังหวะนี้ได้หมอนี่น่าจะเรียบร้อยทุกคนเอ้ยถือจบเจือทุกคนจังหวะนี้พิกเกอร์เข้าไปเลยทุกคนโอ้โหบ่ได้ทุกคนลอยบ่จังหวะนี้โอ้โหถือว่าเราก็พิกเกอร์ออกไปทุกคนถ้าเราบ่พิกเกอร์ออกไปนี่น่าจะเรียบร้อยจังหวะนี้ก็โดนบีเข้ามาทุกคนเอ้ยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนฮานามิ <laughs> เดี๋ยวจะสิโดนตุ้ยนะฮะเออจังหวะนี้ปากิโตก็มาเก็บไปได้ทุกคนแต่ว่าสระบดีรอดเฉยทุกคนโอ้โหเฮาดึงเข้าไปตะกี้นี่ก็พิกเกอร์มาเอามาจังหวะบ่ถือโอ้ โหเราดีทันทุกคนเฮาก็ตวงจังหวะได้ทุกคนตะกี้น่ะบ่ได้ดึงใส่โตเราเองได้แบบว่าเฮา ดึงไปข้างๆนะย่านเราหลีกแล้วก็หลีกบางทีเราน่าจะซวยว่าเราอ่าหลีกไปถือกันนะความหมายของเฮาจังหวะนี้ก็มาอีกแล้วล่ะเดี๋ยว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 สิดึงมาให้ฮาดามิใจเย็นๆเอ้ยออกไปจังหวะนี้ถือหรือบ่โอ้ยยังยังจังหวะนี้ อจนว่าเผื่อไว้แต่เราก็จับทางได้ทุกเทื่อเลย <laughs> เราจะส่งสติกเกอร์นั่นนี่มาโอ้ใจเย็นก่อนยังบ่ทันมานะเดี๋ยวสิดึงให้ดึงให้ดอกนะดึงมากก็สิใส่ตับตับตับแล้วฮะเออไอ้หยังปล่อยอันนั้นยิงอะนะตับตับมันเลยฮะ <laughs> ไอ้หยอกหยอกทุกคนอย่าพาคิดไปไกลเด้อบอกให้ฮานามิว่าตับตับมันปล่อยให้อันนั้นยิงไปปับปับปับอะนะเดี๋ยวจะคิดไปไกลเดี๋ยวมีบ่ดีมันอยู่ในนี่บ่วะเฮ้ยน่าจะบ่ได้อยู่นะทุกคนเนาะหรือว่าอยู่ในป่านี่บ่หรือใดนี่น่าจะกลับบ้านไปแล้วเอากลับไปก็กลับซะเดี๋ยวเอาป้อมทองมันนี่ลงเลยเอ้ยยังมาอยู่จังหวะนี้ดิกไปโอ้ยบ่ถือคือเก่าทุกคนดึงไปจังได๋ก็บ่ถือบ่ถือโอ้โหแม่งเกินไปแหละเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวมาดักนี่บางทีมันแล่นออกมานี่ฮะสิเกิดอันติกัดมันเลยนะเขาเอิ้นกัดบ่เออน่าจะกัดนี่แหละเออสตันเข้ามานะตบกกหูมันเลยนี่มาจังหวะนี้ว่าสิดึงเข้าไปโอ้โหอุตส่าห์มาพกมาจังหวะนี้ปากิโตออกมาเลยจังหวะนี้ขอกดสตันเนี่ยโอ้โหบ่ถือทุกคน ป๊าดที่โดนยังบัดสตันของแท่งเฉยเลยเอ้าจังหวะนี้ดึงไปกับบ่ถือที่โคตรช่วยเลยทุกคนถือว่าบ่มานเลยทุกคนโอ้โหตะกี้นี่ถือว่ารอดไปได้อีกคือเก่าทุกคนสำหรับโบดีเฮ้ยถอยออกมาก่อนละแม่ล่ะเฮ้ยเดี๋ยวบ่รอดได้ฮะโอ้โหทุกคนถือว่าอันฟาก็มาเติมตะกี้ก็ทันพอดีเลยเอามาจังหวะโบดีมาขอดึงนี่จักบาทจังหวะนี้บ่ถือคือเก่าทุกคนโอ้โหถือว่าบ่ได้ทุกคนเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวสิบ่รอด อ้าวตัดมาจังหวะนี้เดี๋ยวจะมาโซนหลอดก่อนจังหวะนี้ไผสิได้โอ้โหเฮาได้ไปแล้วเนาะทุกคนสลับอ่าลืมว่าหลอดทุกคนสลับเตาหั่นนะเฮ้ยมีตัวอยู่ในบ่อเฮ้ยมาจังหวะนี้มาแล้วเดี๋ยวกัดกัดมันเลยจังหวะนี้เฮ้ยโนวาเลียจัดมันโอ้โหบ่ถือทุกคนถือว่าพี่เกิดออกไปตะกี้นี่ โอ้โหถือว่าเวลกันหลอดไปเซยเลยโอ้ยเนาะดึงกำลังถือเทือเดียวนี่ก็หลอดไปเซยเลยสำหรับฟรังโก้เฮาโอ้โหมาจังหวะนี้ซอยจะลงเอาป้อมมันลงเลยเอาลงเลยบอหรือไหนโอ้โหเวลมันดักอยู่นี่จังหวะนี้หมดเลยบอโอ้โหเกือบแตกทุกคนแต่ว่าพี่เกิดออกมาจังหวะนี้ดึงออกมาจังหวะนี้จัดเลยจุลงเรียบร้อยทุกคนโอ้โหแม่งเกินไปหัวนะ เริ่มมานะเดี๋ยวเขานะเริ่มมาน้ำแล้วสำหรับอ่า อันนี้ทุกคนนี่ลืมชื่ออะไรได้นี่ฟรังโก้นั่นเองทุกคนโอ้ <laughs> บ่ได้จับจนว่าบ่ฮู้ชื่อพุ่นแหละอ่ามันบ่ถนัดนี่ทุกคนเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนโอ้โหทั้งเลนเฮาเลนนั้นเลนนั้นยิงเฮากะบ่ดีก็เอาป้อมมันมาแล้วอันนึงนะทุกคนเนาะสำหรับป้อมเฮา อ่าเดี๋ยวขึ้นไปซอยก่อนทุกคนเนาะเดี๋ยวอ่าหน้าหน้าสีเครียดเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ให้หอมแก้ม <laughs> หยอกหยอกหยอกทุกคน <laughs> อ่าหลังจากนั้นก็บอกถอยลงมาก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนอ่าเดี๋ยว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  <laughs> เดี๋ยวมาเอานี่นะทุกคนเอาเตาก่อนจังหวะนี้คนนะน่าจะได้อยู่เตาเฮ้ยแต่ว่าแทงมันฟิกเกอร์เขามาเปิดอันตีเลยบ่นี่เฮ้ยมาจัดเลยเพื่อนมาจัดเลยโอ้โหจังหวะนี้ดึงออกมากัดกัดกัดมันจะได้เรียบร้อยทุกคนเฮาก็บ่ได้คิวคือเก่าทุกคน เอามาจังหวะนี้ก็ทีมเฮาคือเก่าทุกคนเป็นพายที่ว่าเอาเตามาได้ทุกคนเดี๋ยวเปิดโลกใหม่เลยโอ้ยยานวิวสิใส่อันติเดี๋ยวมาเอาอ่าเลนเทิงก่อนทุกคนสลับเลนเทิงนี่ก็บ่ดีนี่น่าจะมาร้อยป้อมเฮาทุกคนแต่ว่าบ่ได้ทุกคนเฮามาทันก่อนกับฮานาบิ เดี๋ยวขึ้นไปจัดเลยฮานาบิมาเลยมาเลยเดี๋ยวสิดึงบักแอลให้นะตอนนี้มันเริ่มมานั่นเลยตัวนี้ดึงตอนนี้นี่ <laughs> ดึงเริ่มมานั่นเลยทุกคนอ่านี่มีตัวอยู่ในนี่บอเดียวดึงไปก่อนโอ้โหบ่มีทุกคนคิดว่าบอดีมันยังอาจจะดักอยู่ในอะนะเฮ้ยโอ้โหมีตัวอยู่นี่อีกจังหวะนี่หวานเจี๊ยบเลยโอ้โหซวยยังก็บ่ได้เลยปกติแล้วนี่ถ้าเป็นตัวอื่นก็น่าจะรอดทุกคนแต่ว่านี่เป็นโบดี้ทุกคนมันยิงบอกเลยว่าโคตรใกล้ เอามาจังหวะนี้โนวาเลียมาเติมแล้วมาเลยบ่เอ้ยบ่มีคนขึ้นมาโซนนำเลยจากตัวเลยอ้าวดึงมาจังหวะนี้น่าจะบ่รอดทุกคนเรียบร้อยทุกคนนะถือว่าเริ่มมานั่นแหละทุกคนเนาะโอ้โหบอกเลยว่าลินฟรังโก้นี่ก็มั่นไปอีกจากหนึ่งทุกคนมั่นบ่ได้มั่นบ่ดึงทุกคนถ้าดึงถือนี่โคตรมั่นเลยทุกคนเอามาจังหวะนี้เดี๋ยวมาซอยปากิโตก่อนเอาถือว่ายังแต่อันนี้ตัวนี้ลืมชื่อได้ซั่งวะ นักขาตัวนี้นะแต่ว่ามันไปนี่สกิลมันโคตรไวเลยนะอีนี่เนี่ยนี่ทุกคนมันไปแบบโคตรไวเลยเอาแต่ว่าอันตีเขาก็ยังยังจังหวะนี้เดียวก็ตบหูมันก่อนปังปังปังเรียบร้อยโอ้โหถือว่าเขาก็ได้คิวไปเซยอีกอ่ะได้คิวหนึ่งไปนะทุกคนเนาะ <laughs> เสร็จแล้วฟรังโก้เฮาทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเติมเลนเทิงก่อนทุกคนเนาะใจเย็นๆก่อนทุกคนเนาะสำหรับฟรังโก้นี่ก็อาจจะลีนเออในทุกคนก็ขอโทษนำทุกคนหลายๆเอามาจะมาดึงไปกับบอถือทุกคนเพราะว่าเฮาลินกับตำแหน่งแก้ไขนะเพราะว่าเฮาจับทีหลังจำเป็นต้องเดินโล่มให้ทุกคนบ่คือตะกี้นี่ตาที่แล้วนี่ไปอ่าจับหลังๆแต่ว่าไปจับเซเบอร์มาเห็นอยู่ตำแหน่งเขาลินก็ยังไปจับนั่นมาอยู่โอ้ยจังหวะที่ขึ้นมาไล่ทุกคนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหมอหักใหม่เนี่ยก็รอดไปเฉยแต่มันเปิดโล่มไปทุกคนเฮาดึงไปก็บ่ถือซ้ำแต่ว่ามาทางเลนกลางจุดงก็จัดไปทุกคนเพราะว่ามีสองตัวทุกคนนะว่ามีตัวเดียวก็น่าจะเก็บได้อยู่ทุกคนสำหรับอาจุลงเฮา ถือว่าวิวก็รอดไปแต่ว่าเราบ่รอดย้อนว่าบ่ดียิงเรานะ <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดักปลาก่อนบางทีอาจจะมีตัวผ่านมาทางนี้เอ้ยใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนเด้อเพื่อนเด้อเดี๋ยวขึ้นมาป่วนบ่ดีก็โอ้โหดึงไปจังหวะนี้ก็บ่ถืออีกโอ้ยเกินไปทุกคนถ้าถือตะกี้นี่ก็น่าจะเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะสำหรับบ่ดีทุกคนเพราะว่าแล้วยังน้อยเดียวจังหวะนี้ว่าจะมาดักสุดท้ายแล้ววิวก็ยังเห็นทุกคนเดี๋ยวกลับลงมาหาอ่าเลนกลางก่อนเอ้ยปากิโตเอาเลยบ่ปากิโตเข้ามาเลยนี่นะโอ้โหบ่ได้แอมก็ดอกเพราะว่าแลนไวเกินนะนะสำหรับฟังโก้นี่บอกเลยว่าแลนโคตรไวทุกคนสำหรับฟังโก้ <laughs> โอเคนะทุกคนเนาะสำหรับเกมนี้นี่ทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะทุกคนพากเกมนี้บอกเลยว่าจนเมื่อยทุกคนเนาะเกมนี้ก็จัดให้ซองเกมมันๆเลยทุกคนเนาะเพราะว่าข้อแก้โตเกมที่แล้วนี่ถือว่าจับฟรังโก้มาทุกคนเกมนี้ก็ตึงอยู่ทุกคนสำหรับอ่าทีมเฮาก็ถือว่าสกอร์ก็นำมาอยู่ได้ทุกคนเฮาลินแทงอันนี้สกอร์เฮาก็ยังนำอยู่อ่านำมาก่อนนะเฮายังได้สิบอยู่เออสิบสามเลยทุกคนพายคนขาดได้สิบเอามาจังหวะนี้ได้ดึงออกไปมาอีกคือเก่าทุกคนจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนเอาถือว่าเฮาเป็นคนขามาทุกคนอ่าคนขาไปมันขามาโอ้ยเนาะ <laughs> ผักเสียงยาวหลายแหละทุกคน อืมเสียงจนแหบเลยทุกคนเลยอีต้นในเบโนหนึ่งในทุกคนเฮ็ดคลิป วี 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 ครับบ่มีหยังเลยตอบแทนอืม <laughs> อ่าเดี๋ยวเปิดโลกให้ปากิโตมาจังหวะนี้ไผสิได้โอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคนว่ากับตีนเฮาเหยียบคอไปทุกคนเนาะสำหรับอ่าตัวนั้นทุกคนแต่ว่าเหยียบคอไปมันจะมัดเดียวกล้องอะเหยาะเลยทุกคนเนาะ ตีนนักอลินฟังโกนี่ทุกคนอ่าเดี๋ยวมาออกดาวเจ็ดมาใส่มูทุกคนเนาะเสริม damage เนาะทุกคนเนาะอ่าเพื่อมันแห้งนะ อ่าหลังจากนั้นก็เคลียร์หลอดไปได้เป็นเทียมห้อยเลยทุกคนแต่ว่าสกอร์เขาก็ยังนำอยู่คือเก่านะเกมนี้เขาก็ได้เปรียบอยู่ทุกคนเกมนี้แต่ว่ายังมีโอกาสที่ว่า อ่ากดเขาได้อยู่นะเออภายของคนขามมันก็ยังบ่ทันมีโอกาสที่ว่าได้มาอยู่แต่ว่าป้อมเฮานี่ก็อยากเมิดๆไปแหละ <laughs> เอามาจังหวะนี้ถอยก่อนใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวสิดึงแอลมาให้ตบดอกว่าเออ <laughs> แต่ว่าดึงไปยังไงก็บ่มาเอาดึงไปอีกโอ้โหบ่มีทุกคนคิดว่าจะมีตัวอยู่ไหนกันเนาะทุกคนเนาะก็ดึงไปบ่เสียหายหยังดอกทุกคนเอามาจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหแทงมันแม่งเกินไปจังหวะนี้ดึงไปฟลิกเกอร์เข้ามาเลยจังหวะนี้น่าจะบ่รอดทุกคนเรียบร้อยทุกคนโอ้โหเฮาได้คิวอีกคือเก่าทุกคนแต่ว่ามันมันมานยังมานอยู่นะทุกคนเนาะเฮ้ยว้าวว้าวเลยอย่างวะว้าวุ่นเลยเออ <laughs> ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยโอ้จิลงว่ะมาจังหวะนี้ดึงออกไปกับบ่ถือทุกคนสำหรับนักขามันนี่ไปแม่งโคตรไวทุกคนสำหรับตัวนี้สกิลมาแบบอื้อหือบ่ฮู้ว่าสกิลมันใส่แนวใดทุกคนแบบคือว่าเห็นใส่ต่อเนื่องเลยนะเฮ้ยแทงไอ้จ้ะแทงมันก็สะท้อนเกินเพิ่นว่าโอ้โหก็สะท้อนเฮ้ยแต่ว่าไผคนกามนี่ <laughs> ดีแต่บ่ใส่ตัวคอนะทุกคนเนาะเราไปใส่ตัวคอก็น่าจะดีอยู่ถ้าไปใส่ตัวคอเนี่ยมันจะคิดไปแนวอื่นนะแต่นี่ก็คิดอยู่แต่ว่าบ่เลิก <laughs> เอามาจังหวะจะได้สิหนีไปใส่คอดึงออกมาโอ้โหบ่ได้ทุกคนเอาออกไปก่อนทุกคนอ่าแล้วน่าจะจับทางได้ว่าเราต้องดึงเรานะเอามาจังหวะนี้เดียวดึงออกไปจังหวะนี้บ่รอดแน่นอนทุกคนเนาะเฮ้ยเบิ่งภาพซ่าเนาะก็ดีทุกคนเนาะเราอ่านี่ออกไปทุกคนตะกี้เราสกิลออกไปแต่ว่าเผอิญว่าเป็นสกิลถือของสู่ฟรังโกดึงกลับมาไม่ได้ตบบ้องหูเรียบร้อยเลยทุกคนอ่าตอนนี้เขาได้สี่คิวบ่ได้ยังบ่ทันตายจักคิวเลยทุกคนเนาะยังบ่ทันตายจักเทื่อเลยนะความหมายดึงมาจักคิวเลยเอามาจังหวะนี้ปากิโตสิเอาหลอดได้บ่หรือได้ได้สำหรับปากิโตนะโอ้โหไปยืนโซนหลอดไว้ซื่อๆจังหวะนี้ยังยังแต่อันฟานี่แหละมันน่าจะอ่านออกว่าเฮาต้องสิเอาหลอดจังหวะนี้เราก็มายืนเบิร์นอยู่แถวนี้เดี๋ยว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 ใจเย็นๆก่อนฮานาบิมาพี่เลยเดี๋ยวสิอ่ามาดึงให้นี่นะมาพี่เลยฮานามิ เฮ้ยมาพี่เลยเอ้าเอ้าบ่มีตัวมาเดี๋ยวดึงไปก่อนจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่าเฮาบ่มีอันตีนะทุกคนเนาะ เฮ้ยจังหวะนี้ทีมเขาก็เข้ามาโถมเลยน่าจะเรียบร้อยเลยพอเวลเปิดอันตีขึ้นไม่แต่ว่าโอ้โหมันจะเกินไปเลยทุกคนนะว่าเวลเก็บไป จังหวะนี้ก็บอกจุลงบ่บ่ให้เขาทุกคนแต่ว่าจุลงก็แล่นเข้าไปก็น่าจะเรียบร้อยอยู่ทุกคนเนาะโอ้โหเฮาเข้ามาทีละตัวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยจังหวะนี้ก็บ่น่ารอดนะทุกคนเนาะสำหรับป้อมเฮานี่บ่น่ารอดแน่นอนทุกคนตายจนหมดแบบนี้เรียบร้อยเลยทุกคนโอ้โหมาแอคโซ่โอ้ยเกินไปพู้นนะนี่เลยทุกคนเนาะเมื่อเอาสาวมาดินน้ำกันน่าจะประมาณนี้เลยทุกคนเนาะถือว่าเฮาก็ลิ้นได้อยู่ได้สำหรับแท่งทุกคนคิดว่าได้ใดอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อกับการลิ้นฟรังโกครั้งแรกของเฮาที่ว่าลงคลิปไปนี่ทุกคนถือว่าครั้งแรกของเฮาที่ว่าจับฟรังโกมาอัดคลิปแล้วก็เอาลงใหม่ทุกคนเบิ่งทุกคนว่าได้อยู่บ่หรือได้สำหรับเฮาเดินแท่งนี่ถือว่าเฮาก็ได้ เอ็ม วี พี ไปทุกคนเนาะเฮาเดินแท่งตะกี้นี่มันเป็นแนวใดมันอาจจะลิ้นบ่เข้าทีมบ่หรือใดก็สามารถคอมเมนต์ออกความคิดเห็นกันได้เพราะว่าอ่าสายเฮาบ่เป็นท้ายแท่งนะเป็นสายนักขานักสู้นะสำหรับเฮาโอเคทุกคนสำหรับคลิปบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้ทุกคนเพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปใหม่ๆที่ทางเฮาจะลงนะทุกคนเนาะ